Kom.
Nej, för helvete.
<laughs> โอ้ย jag kan göra se.
Att du är rolig.
<laughs>
Spelar du in nu?
Nej, inte nu.
Jag ser ju att du gör det.
Ja. อ้าว Komma själv! พี่น้อง อันขาองค์เดียวแม่พี่น้องเบิ่งแกงอิ่มทั้งบ้าน นี่กะตำเครื่องใส่แกงเนาะค่ะเนาะใส่หม้อแกงเอามาตำกันได้พี่น้อง โอ้ย พี่น้องเคล็ดลับดีๆเด้อค่ะ แกงไก่ใส่บักอือ
I want to be a movie star.
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะมากินข้าวนำกันพี่น้อง จกแล้วจกอีกข้าวนึ่งใหม่ๆเลยค่ะปิดไว้มันสิบ่ฮ้อนแจ่วพริกหยวกค่ะพริกหยวกหลาย
Ska stänga av, ska stänga av fläkten.
ย่อทับพริกหยวกหลายจะเสียหยังกินพี่น้องข่อยก็ซุปข่อยก็เอาปลาแดกตอนใส่ค่ะคุยที่วันนี้ซุปพริกหยวกอบกระดูกหมูจ้ะกระดูกหมูอบหมูว่านแรงมาพี่น้องมากินนำกันจ้ะอ่อมไก่ขาโอ่งเดียวอ่อมได้เต็มหม้อพี่น้องกินได้หมดเฮือนแซ่บแซ่บพี่น้องอากาศหนาวแล้วค่ะอากาศหนาวแล้วก็อากาศเย็นรักษาสุขภาพกันเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> ข่อยก็ไปเก็บผักอีตูในสวนจากสวนมามื้อนี้แล้วก็ไปเก็บไปเบิ่งเม็ดดอกไม้ดอกหญ้ามันเย็นเนาะพี่น้องมันก็นอกความเย็นค่ะแล้วที่นี่ข่อยก็สิกลับเมืองไทยค่ะ ว่ามีหยังสิได้เก็บเมียนเขา อันนี้ให้เรียบร้อยบ่พวก เครื่องไม้เครื่องมือพวกพั่วพวกรถยู ข่อยว่าน้ำข่อยก็สิได้ไปเทถิ่มอยู่เด้พี่น้อง น้ำเต็มถังน้ำฝนค่ะ ไปเก็บผักอีตู่มาใส่อ่อมไก่พี่น้อง อ่อมไก่สูตรของข่อย ใส่ส้มเด้อบ่ใส่ส้มมันสิคาว แล้วก็อย่าคนค่ะตอนเอาไก่ลง ไป3 นาทีโอ้10 นาทีอย่าคน มันสิคาวแล้วก็เหยาะเกลือลงไปแหน่เครื่องซ้อนซ่า แล้วก็ ถ้าบ่ใส่ส้มมันสิคาวเลยพี่น้อง เกี่ยวกับต้มไก่อ่อมไก่ค่ะ แล้วก็จะไปใส่ น้ำ ปลาแดกมันสิคาวค่ะมันสิเหม็นขี้ไก่เพิ่นว่าผู้เฒ่าว่า เหนียว มาเสีย
Ja.
Jättegott pumpa.
Ja, men det var ju bra. Det var roligt när du säger det. För ibland så är den så dålig när du går och köper så. Det var roligt.
Mm.
Mm. Ja, men har du något igen?
ข้าวเหนียวนิ่มนิ่มพี่น้องข้าวเหนียวเขียวมู madam Noi สีคลิปนี้ก็สิเอาไว้เท่านี้ก่อนขอกินข้าวก่อนนะพี่น้อง คลิปหน้าก็ค่อยพ้อกันใหม่ค่ะ สุขภาพแข็งแรงกันสุขสุขคนค่ะร่ำรวยเงินทองในหน้าที่การงานขอบคุณค่ะ